สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ชั่วโมงเรียนวิชาภาษาไทยกับครูดีมกันอีกแล้วนะคะใครที่มาแล้วก็ลงชื่อพิมพ์ชื่อในห้องแชทได้เลยนะคะ เดี๋ยวครูจะเช็คชื่อนะคะ นาซีฟ้ามาแล้วนะคะ มัสนาก็มาแล้ว ทุกคนทยอยเข้ามาแล้วใช่ไหมคะ โอเคค่ะวันนี้เป็นยังไงกันบ้างคะทานข้าวกันมาหรือยัง
ทานข้าวมาแล้วค่ะ
อิ่มกันแล้วใช่ไหมคะ แสดงว่า
ใช่ค่ะ
พร้อมที่จะเรียนกับครูกันแล้วแน่ๆเลย ทราบไหมคะว่าวันนี้ครูมาสอนเรื่องอะไรทราบไหมเอ่ย
ยังค่ะ
ยังไม่ทราบค่ะ
ไม่ทราบใช่ไหมคะวันนี้ครูก็จะมาสอนในเรื่อง คำนามนั่นเองค่ะมีใครรู้บ้างไหมคะว่าคำนามคืออะไร รู้ไหมเอ่ย ใครจะตอบ ครูได้บ้าง ไม่รู้ใช่ไหมคะค่ะคำนามก็คือคำที่ใช้เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของสถานที่อาการทั้งที่มีตัวตนและไม่มีตัวตนนั่นเองค่ะ คำที่ใช้เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของ มีใครยกตัวอย่างให้ครูได้บ้างว่ามีอะไรบ้าง ยกตัวอย่างได้ไหมเอ่ยเดี๋ยวใครที่ยกตัวอย่างให้ครูเดี๋ยวครูจะบวกคะแนนให้นะคะ
แมวค่ะ
ค่ะชื่ออะไรคะ
วรัญญาค่ะ
ค่ะบวก1นะคะคนอื่นนะคะ
อิเลียนีค่ะ
ใครนะคะ
อิเลียนีค่ะ ชื่อคนค่ะ
ค่ะบวก1ค่ะอินยานีใครอีกคะ
เด็ก
นาทีป้าได้ไหมคะ
ได้ค่ะบวก 1ค่ะคนที่ตอบบวก1ให้หมดทุกคนเลยนะคะ
ชื่อคน
แสดงว่าพอที่จะเข้าใจกันแล้วนะคะต่อไปเราก็มาดูประเภทของคำนามกันเลยนะคะประเภทที่1ก็คือคำนามทั่วไปคำนามทั่วไปเนี่ยเป็นคำที่ใช้เรียกชื่อสิ่งต่างๆที่ไม่เฉพาะเจาะจงเช่นโรงเรียนสถานีรถไฟ ถนนต้นไม้สุนัขหนังสือปากกาสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นคำนามทั่วไปนะคะก็คือโรงเรียนเนี่ยเราก็เรียกโรงเรียนได้เลยแต่เราไม่เจาะจงว่าโรงเรียนนี้คือโรงเรียนอะไรถนนนี้คือถนนอะไรพอจะเข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมเอ่ยงั้นเดี๋ยว
เข้าใจค่ะ
ค่ะ
เข้าใจค่ะ
งั้นครูจะให้มัสนายกตัวอย่างคำนามทั่วไปมาหนึ่งคำค่ะ ที่ไม่เอาในพอยต์นะคะ
ดอกไม้ค่ะ
โอเคค่ะหนึ่งคะแนนนะคะ อินยานีค่ะหนึ่งคำค่ะคำนามทั่วไป
พัดลมได้ไหมคะ
ได้ค่ะบวกหนึ่งค่ะค่ะประเภทที่สองก็คือคำนามชี้เฉพาะคำนามชี้เฉพาะเนี่ยจะเป็นคำนามที่บอกชื่อเฉพาะของคนสัตว์หรือสิ่งของอื่นๆเช่นเด็กหญิงมาริวันโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยเด็กหญิงมาริวันก็คือเราเจาะจงไปเลยว่าเด็กหญิงคนนี้ชื่อมาริวัน โรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยเราก็เจาะจงไปได้เลยว่าโรงเรียนนี้ชื่อว่าโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยคือเป็นคำที่แบบเราเจาะจงไปเลย ถ้าสถานที่เราก็เจาะจงไปได้เลยว่าสถานที่นี้คือสถานที่อะไรเดี๋ยวเรา ให้ ชาลิสายกตัวอย่างหน่อยค่ะคำนามชี้เฉพาะ หนึ่งคำค่ะ ได้ค่ะบวกหนึ่งนะคะวรัญญาค่ะยกตัวอย่างคำนามชี้เฉพาะหนึ่งคำค่ะ
วรัญญา ค่ะ เป็นชื่อของตัวเอง
ได้ค่ะ โอเคค่ะหนึ่งคะแนนนะคะเข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะ
เข้าใจแล้วค่ะ
เข้าใจค่ะ
ค่ะต่อมาแล้วก็มาดูประเภทที่3กันเลยนะคะประเภทที่3ก็คือคำนามบอกหมวดหมู่เป็นคำนามที่บอกหมวดหมู่ของคำนามที่อยู่ด้านหลังเช่นฝูงนกพิราบกองลูกเสือคณะนักเรียนเหล่าข้าราชการโขลงช้างทีมฟุตบอล กลุ่มนักเรียนคำเหล่านี้ก็จะเป็นคำนามที่บอกหมวดหมู่จะสังเกตได้ว่าตรงที่ครูไฮไลท์สีแดงไว้จะเป็นคำนามที่บอกหมวดหมู่ว่านกพิราบเนี่ย ก็คือจะเรียกเป็นฝูงก็คือจะบอกหมวดหมู่ได้ว่านกพิราบเนี่ยฝูงนกพิราบกองลูกเสือก็คือคำว่ากองจะเป็นคำนามที่บอกหมวดหมู่ก็คือสังเกตได้ว่าจะอยู่ด้านหน้านะคะก็คือเราบอกได้เลยว่าเป็นคำนามบอกหมวดหมู่นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะคำนามบอกอาการหรือความเป็นอยู่ก็คือจะเป็นคำนามที่สร้างขึ้นจากคำกริยาหรือคำวิเศษเพื่อบอกอาการความเป็นอยู่เพื่อบอกอาการหรือความเป็นอยู่เช่นการเดินการนั่งการนอนการกินการพัฒนาการรักษาการแข่งขันความสุขความหวังความดีความสวยงามความรักแบบนี้ก็จะจัดอยู่ใน คำที่บอกอาการหรือความเป็นอยู่นะคะแต่ถ้าคำว่า เดินเป็นคำนามไหมคะนักเรียนคำว่าเดิน เป็นคำนามไหมเอ่ยคำว่าเดิน ไม่น่าจะใช่ใช่ไหมเป็นคำอะไรคะคำว่าเดิน ใช่ค่ะบวกหนึ่งนะคะ เดี๋ยวครูให้ยกตัวอย่าง คำนามที่บอกอาการหรือความเป็นอยู่คนละหนึ่งคำนะคะจะบอกคำว่าการหรือคำว่าความก็ได้นะคะ เริ่มจากนาซีฟ้าเลยค่ะ เอานอกเหนือจากพอยได้นะคะ เพราะคำมีเยอะมาก
อะไรนะคะครู ขออีกครั้งค่ะ
เอาเนาะ ให้บอกคำนามที่แสดงอาการความหรือความเป็นอยู่อะค่ะจะขึ้นต้นด้วยคำว่าการหรือขึ้นต้นด้วยคำว่าความก็ได้ค่ะ คนละหนึ่งคำนะคะ คิดไว้ก่อนได้เลยนะ
ให้เพื่อนบอกก่อนได้ไหมอะครูหนูยังคิดไม่ออกเลยค่ะ
โอเคค่ะใครพร้อมที่จะตอบครูได้บ้างคะ
หนูก่อนก็ได้ค่ะ
มัสนาค่ะ
ความทุกข์ค่ะ
ได้ค่ะหนึ่งคะแนนนะคะ อินยานีได้หรือยังคะ
ได้แล้วค่ะ
คำว่าอะไรคะ
ความรัก การบ้านได้ไหมคะ
ได้ค่ะบวกหนึ่งคะแนนค่ะ ได้ค่ะใครนะคะที่ตอบครูเมื่อกี้คนล่าสุด ค่ะหนึ่งคะแนนนะคะ
การเมืองค่ะ
อะไรนะคะ
การเมืองค่ะ
ได้ค่ะบวกหนึ่งนะคะ
หนูคิดออกแล้วค่ะครู
ค่ะคำว่าอะไรคะนาซีฟ้า
การเรียนค่ะ
โอเคค่ะเก่งมากๆเลยค่ะทุกคนปรบมือให้ตัวเองนะคะ ค่ะคำเหล่านี้ก็จะเป็นคำนามที่บอกอาการหรือความเป็นอยู่นั่นเองนะคะ ประเภทที่5ก็คือ คำนามที่บอกลักษณะหรือลักษณะนามนะคะเป็นคำนามที่บอกลักษณะของคำนามทั่วไปเช่นขลุ่ยหนึ่งเลาประตูหนึ่งบานช้อนสองคันสเต็มสามดวงกระเบื้องหนึ่งแผ่นถุงเท้าหนึ่งคู่ดินสอหนึ่งแท่งปากกาสีด้ามนาฬิกาสองเรือน แก้วหนึ่งใบ บ้านหนึ่งหลังโต๊ะห้าตัวคำเหล่านี้ก็จะบ่งบอกลักษณะที่อยู่หลังคำนามนั่นเองนะคะขลุ่ยก็จะเรียกเป็นเรานั่นเองค่ะประตูก็จะเรียก บ้านจะแทนบอกลักษณะด้วยคำว่า ประตูหนึ่งบาน คำว่าบานก็จะบอกลักษณะของประตู ช้อนสองคันคำว่าคันก็จะบอกลักษณะของคำว่าช้อนสเต็มสามดวงดวงก็จะบอกลักษณะของสเต็มกระเบื้องหนึ่งแผ่นแผ่นก็จะบอกลักษณะของคำว่ากระเบื้อง ถุงเท้าหนึ่งคู่คำว่าคู่ก็จะบอกลักษณะของคำว่าถุงเท้าดินสอหนึ่งแท่งคำว่าแท่งก็จะบอกลักษณะ ของคำว่าดินสอปากกาสีด้ามคำว่าด้ามก็จะบอกลักษณะของคำว่าปากกานาฬิกาสองเรือนเรือนก็จะบอกลักษณะของนาฬิกานั่นเองค่ะเข้าใจไหมคะทุกคน
เข้าใจค่ะ
เข้าใจใช่ไหมคะงั้นเราไปดูหัวข้อต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะหัวข้อต่อไปนะคะก็คือข้อแตกต่างระหว่างคำนามที่บอกหมวดหมู่กับคำนามบอกลักษณะ มันแตกต่างกันยังไงคำนามที่บอกหมวดหมู่นะคะก็คือจะวางอยู่หน้าคำนามทั่วไปนั่นเองเช่นฝูงลิงโขลงช้างคณะท่องเที่ยว คำนามที่บอกหมวดหมู่ก็คือจะสังเกตอยู่ได้ว่า เป็นคำที่อยู่ด้านหน้าของคำนามเช่นคำว่าฝูงลิงก็คือคำว่าลิง จะอยู่ด้านหลังส่วนนามที่บอกหมวดหมู่ก็คือจะอยู่ด้านหน้าก็คือคำว่าฝูงก็คือเราจะบอกหมวดหมู่ได้เลยว่า ลิงเนี่ย จะเรียกเป็นฝูง แล้วก็โขลงช้างก็คือ คำว่าช้างจะเป็นคำนาม คำที่บอกหมวดหมู่ก็คือคำว่าโขลงก็คือเราจะเรียกรวมกันเป็นโขลงช้างก็คือคำว่าโขลงอ่ะจะอยู่คำนามจะอยู่ด้านหน้าคำนามนั่นเองค่ะส่วนคำว่าคณะท่องเที่ยวคำว่าท่องเที่ยวก็คือจะเป็นคำนาม คณะก็คือจะเป็นคำนามที่ เป็นคำนามที่บอกหมวดหมู่ของคำว่าคณะท่องเที่ยวนั่นเองค่ะเข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
เข้าใจค่ะ
โอเคค่ะ คำนามบอกลักษณะก็คือจะวางอยู่ด้านหลังคำนามทั่วไปและมีคำนามที่บอกจำนวนอยู่เช่นคำว่าลิงหนึ่งฝูงคำว่าลิงเนี่ยจะเป็นคำนามส่วนคำว่าฝูงเนี่ยจะบอกลักษณะ ลิงเนี่ยเป็นคำนามแล้วก็ฝูงอ่ะจะบอกลักษณะของคำว่าลิงอยู่ ก็คือเป็นลักษณะนามของคำว่าลิงอะค่ะคำว่าฝูง แล้วก็คำว่าช้างโขลงใหญ่คำว่าโขลงเนี่ยจะเป็นคำนามที่บอกลักษณะ ของคำว่าช้าง เข้าใจไหมคะ ส่วนคำว่านักท่องเที่ยวคณะนี้คำว่านักท่องเที่ยวเนี่ยจะเป็นคำนาม และคำว่าคณะเนี่ย จะเป็นคำนามที่บอกลักษณะของนักท่องเที่ยวนั่นเองค่ะเข้าใจไหมเอ่ย งั้นครูให้นักเรียนยกตัวอย่างคำนามที่บอกหมวดหมู่คนละหนึ่งคำค่ะ
คณะครูได้ไหมคะ
ได้ค่ะใครคะ
มัสนาค่ะ
ค่ะบวกหนึ่งนะคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกคนอื่น
ฝูงนกได้ไหมคะครู
ได้ค่ะ นาสีฟ้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะบวกหนึ่งนะคะคนอื่นล่ะคะได้ไหมเอ่ย
ฝูงปลาค่ะ
ได้ค่ะใครคะ
วรัญญาค่ะ
บวกหนึ่งนะคะ กองทรายใช่ไหมคะ บวกหนึ่งค่ะ ใครยังไม่ตอบคะ
หนูค่ะ วัวหนึ่งฝูงได้ไหมคะ
ตอบได้ไหม อะไรนะคะ
วัวหนึ่งฝูง
วัวหนึ่งฝูงใช่ไหมคะ วัวหนึ่งฝูงจะเป็นคำนามบอกหมวดหมู่หรือคำนามบอกลักษณะคะนักเรียน เป็นอะไรคะ บอกหมวดหมู่หรือว่าบอกลักษณะ
บอกลักษณะค่ะ
ใช่แล้วค่ะ โอเคค่ะ เข้าใจกันไหมคะ เข้าใจไหมเอ่ย หรือยังสับสนกันอยู่
เข้าใจค่ะ
เข้าใจไหม โอเคค่ะ
เข้าใจแล้วค่ะ
งั้นวันนี้ครูก็มีปริศนาคำถามที่จะมาให้นักเรียนได้พร้อมแลกเปลี่ยนไปกับครู พร้อมไหมเอ่ย เดี๋ยวครูอ่ะจะมีรูปภาพมาให้นักเรียน 12 รูปภาพ แล้วก็จะให้นักเรียนบอกว่ารูปภาพเนี่ยที่ครูขึ้นให้เนี่ย เป็นคำว่าอะไร แล้วก็จะถามว่าเป็นคำนามไหม และเป็นคำนามประเภทไหน เข้าใจไหม โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ภาพแรกเป็นภาพอะไรคะ ยกมือเลยนะคะ ใครที่จะตอบ เดี๋ยวครูบวกคะแนนให้นะคะ กดยกมือได้เลยนะ
บ้านค่ะ
ค่ะ ยกมือแล้วยังคะ
บ้านค่ะ
ใช่แล้วค่ะ บ้านเป็นคำนามไหมคะ
เป็นค่ะ
เป็นคำนามประเภทไหนคะ
ไม่ชี้เฉพาะหรือเปล่าคะ ไม่ชี้เฉพาะ
ใช่แล้วค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ บวกหนึ่งนะคะ วรัญญาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะ รูปภาพที่สองเป็นภาพอะไรคะ ใครจะตอบยกมือได้เลยนะคะ มัสนาตอบภาพอะไรคะ
รถพยาบาลค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เป็นคำนามไหมคะ
คำนามชี้เฉพาะค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ถูกต้องค่ะ บวกหนึ่งนะคะ ต่อไปรูปที่สามเป็นภาพอะไรคะ ใครจะตอบเอ่ย กดยกมือได้เลยนะคะ รู้ไหมคือภาพอะไร รู้ไหมเอ่ย เป็นแบบเหมือนเราจะเป็นเราแก้วน้ำใช่ไหมคะ แล้วเรากำลังทำอะไรอยู่ เราถือแก้วน้ำเรากำลังทำอะไรอยู่
ดื่มน้ำ
ดื่ม
ใช่แล้วค่ะดื่มน้ำ
ดื่มน้ำ
คำว่าดื่มเป็นคำนามไหมคะ
เป็นคำกริยาค่ะ
ใช่แล้วค่ะไม่ใช่คำนามนะคะใครตอบคะ
อิลยานีค่ะ
ค่ะบวกหนึ่งค่ะค่ะรูปที่สี่ เป็นรูปภาพอะไรเอ่ย มีคนสองคนกำลังทำอะไรอยู่
เดินอยู่ค่ะ
ค่ะใครตอบคะ
อิลยานีค่ะ
อินยานีตอบบ่อยนะคะบวกหนึ่งค่ะ เดินเป็นคำนามไหมคะอินยานี
ไม่เป็นค่ะเป็นคำกริยาค่ะ
เป็นไหมเอ่ย ใช่แล้วค่ะไม่เป็นคำนามนะคะบวกหนึ่งค่ะ ต่อไปรูปภาพที่ห้าคืออะไรคะรูปภาพอะไร สีชมพูเนี่ยคืออะไร รูปภาพอะไร
โทรศัพท์ไหม
ใช่แล้วค่ะโทรศัพท์เป็นคำนามไหมคะ
เป็นค่ะ
ถูกต้องค่ะเป็นคำนามบวกหนึ่งนะคะวรัญญาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
รูปภาพที่หกคือรูปภาพอะไรคะนักเรียน คนกำลังทำอะไรอยู่
ร้องเพลงค่ะ
ใช่แล้วค่ะร้องเพลงใครตอบคะ
อิลยานีค่ะ
อินยานีอีกแล้วค่ะอินยานีตอบบ่อยจังเลยค่ะได้คะแนนเยอะแล้วนะคะ
หนูเข้าใจค่ะเรื่องนี้หนูก็เลยตอบได้
นี่แหละ ร้องเพลง ร้องเพลงเป็นคำนามไหมคะ
ไม่เป็นค่ะเป็นคำกริยา
ถูกต้องแล้วค่ะ ค่ะต่อไป รูปภาพที่เจ็ดคือรูปภาพอะไรคะคนกำลังทำอะไรอยู่ รูปภาพที่เจ็ด กำลังทำอะไรอยู่ใครพอตอบได้บ้าง ยกมือได้เลยนะคะ รู้ไหม
ครูขา
ขา
หนูอยากตอบแต่ว่าหนูอยากให้เพื่อนตอบค่ะ
อ๋อหนูอยากตอบแต่อยากให้เพื่อนตอบบ้างใช่ไหมคะเพราะหนูได้คะแนนเยอะเลยใช่ไหม คนที่ได้คะแนนน้อยๆ
ใช่หนูจะแบ่งที่จะให้เพื่อน
ตอบหน่อยค่ะเพื่อนเสียสละให้เลยนะคะใครที่ได้คะแนนน้อยๆอยู่ช่วยตอบหน่อยค่ะ ภาพอะไรเอ่ยรูปภาพ
กำลัง กินอยู่ไหมคะครู
ใช่ค่ะครูกำลังกินอาหารนะคะกินเป็นคำนามไหมคะนักเรียนกิน
ไม่ ไม่เป็นค่ะ
ไม่เป็นแล้วกินเป็นคำอะไรคะ
กริยาไหมคะ
ใช่ค่ะถูกต้องแล้วค่ะ บวกหนึ่งนะคะชื่ออะไรเอ่ย
นาซีฟ้าค่ะ
ค่ะ ถ้าเราใส่คำว่าการกินจะเป็นคำนามไหมคะ การกิน
เป็นค่ะ
ถูกต้องแล้วค่ะใครตอบคะเมื่อกี้ บวกหนึ่งนะคะรูปภาพต่อไป อะไรเอ่ยสีเขียวเขียวอะไรเอ่ยใครตอบได้บ้าง ค่ะต้นไม้เป็นคำนามไหมคะนักเรียน เป็นคำนามประเภทไหนเอ่ย ใช่แล้วค่ะถูกต้องนะคะเป็นคำนามที่ไม่ชี้เฉพาะ รูปภาพต่อไปก็คือ คนกำลังทำอะไรอยู่
วิ่งค่ะ
วิ่งค่ะ
ใครตอบเอ่ย ใครตอบเหมือนได้ยินแบบเหมือนแบบตอบพร้อมกันเลยเมื่อกี้
มัสนาค่ะมัสนาเป็นคนตอบ
มัสนาตอบใช่ไหมคะ วิ่งเป็นคำนามไหมคะมัสนา
ไม่เป็นค่ะ
วิ่งเป็นคำอะไรคะ
คำกริยาค่ะ
ถูกต้องนะคะถ้าเราเติมการวิ่งจะเป็นคำนามไหมคะ
เป็นค่ะ
ถูกต้องนะคะบวกหนึ่งนะคะ รูปภาพต่อไปเป็นภาพอะไรเอ่ยสีแดงแดง อะไรเอ่ย
ปากกาค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ใครตอบนะคะ
นาซีฟ้าค่ะ
ค่ะปากกาเป็นคำนามไหมคะ
เป็นค่ะ
เป็นคำนามประเภทไหนเอ่ย
ไม่ชี้เฉพาะ
ถูกต้องนะคะปากกาเป็นคำนามที่ไม่ชี้เฉพาะนะคะภาพต่อไปคนกำลังทำอะไรอยู่นักเรียน เด็กผู้หญิงกำลังทำอะไรอยู่
อืม นอนค่ะ
นอน ถูกไหม ถูกไหมเอ่ยนอน คิดว่าถูกไหม คำว่านอนนั่นเองนะคะนอนเป็นคำนามไหมคะนักเรียน
ไม่เป็นค่ะเป็นคำกริยา
ถูกต้องแล้วค่ะอินยานีอีกแล้วใช่ไหมคะครูจำเสียงได้ ได้คะแนนเยอะกว่า คนอื่นแล้วนะคะ ภาพต่อไปนะคะเป็นรูปภาพอะไรเอ่ย
ผีเสื้อค่ะ
ผีเสื้อผีเสื้อเป็นคำนามไหมนักเรียน
เป็นค่ะ
เป็นคำนามประเภทไหนคะ
ไม่ชี้เฉพาะค่ะ
ใช่แล้วค่ะเป็นคำนามที่ไม่ชี้เฉพาะนะคะโอเคค่ะ ก่อนที่เราจะจบคาบนี้กันนะคะ ครูก็อยากจะทบทวนความรู้นักเรียนว่าที่เราได้เรียนตั้งแต่ต้นคาบเนี่ย นักเรียนมีความรู้แล้วหรือยัง อ่ะคำนามคืออะไรคะนักเรียน คำนาม เช่นอะไรคะ ใช่แล้วค่ะใครตอบคะ ค่ะบวกหนึ่งนะคะชาลิสา คนอื่นนะคะยกตัวอย่างให้ครูหน่อยได้ไหมคำนามมีอะไรบ้าง ประเภทไหนก็ได้ทั้ง5ประเภทเลย พอจะยกได้ไหม คำนามที่บอกลักษ
บ้านค่ะ
ณะมีอะไรบ้าง อะไรนะคะนักเรียน
คำนามบอก
คำนามบอกลักษณะมีอะไรบ้าง ยกตัวอย่างให้ครูหนึ่งคำ คนละหนึ่งคำ
บ้านหนึ่งหลังค่ะ
ได้ค่ะมัสนาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะบวกหนึ่งคะแนนค่ะคนอื่นล่ะคะ ได้ไหมเอ่ย
ดอกไม้หนึ่งช่อค่ะ
ได้ค่ะบวกหนึ่งนะคะนาสีฟ้า คนอื่นนะคะ ได้ค่ะใครคะชาลิสาไม่เอ่ย โอเคค่ะบวกหนึ่งค่ะอ่ะ ส่วนประเภทคำนามมีกี่ประเภทคะนักเรียน ประเภทคำนาม
ห้าประเภทค่ะ
ประเภทที่หนึ่งก็คือ อะไรเอ่ย
นามไม่ชี้เฉพาะค่ะ
นามไม่ชี้เฉพาะก็คือนามทั่วไปนั่นเองนะคะยกตัวอย่างให้ครูหน่อย มีอะไรบ้างนามไม่ชี้เฉพาะ
ดอกไม้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะดอกไม้อะไรอีก
ปากกาค่ะ
ค่ะถูกต้องค่ะ ประเภทที่สองก็คือนามอะไรคะ นามชี้เฉพาะจะมีคำว่า ค่ะใช่ค่ะเป็นสิ่งที่แบบเราต้องระบุเราต้องเจาะจงใช่ไหมคะ ว่าโรงเรียนนี้คือโรงเรียนอะไร มหาลัยนี้คือมหาลัยอะไรใช่ไหมคะ โอเคค่ะผ่านนะคะประเภทที่สามคือคำนาม อะไรคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะบอกหมวดหมู่มีอะไรบ้างบอกหมวดหมู่ คำนามที่บอกหมวดหมู่ ใช่แล้วค่ะ ถูกต้องค่ะ เป็นคำนามที่บอกหมวดหมู่ เช่น ฝูงนก คณะนักเรียน กองลูกเสือ ประมาณนี้นะคะ เป็นคำนามที่บอกหมวดหมู่ สังเกตได้เลยว่า คำนามที่บอกหมวดหมู่ก็คือจะอยู่ด้านหน้าของคำนามนะคะ ประเภทที่ 4 ก็คือคำนามบอกอาการหรือความเป็นอยู่ ก็คือจะสังเกตได้ว่าจะขึ้นต้นด้วยคำว่าการหรือคำว่าความ เช่น การกิน การนอน การเดิน การนั่ง การพัฒนา ความก็คือความดี ความรัก ความสุข เป็นต้นนะคะ เข้าใจไหมเอ่ย
เข้าใจแล้วค่ะ
เข้าใจค่ะ
ค่ะต่อมาประเภทที่ 5 นะคะ
เข้าใจค่ะ
ประเภทที่ 5 ก็คือคำนามบอกลักษณะ หรือลักษณะนาม มีอะไรบ้างคะนักเรียน จำได้อีกไหม บอกลักษณะ จำได้ไหม
ลิงหนึ่งฝูงไหมคะครู
ใช่ค่ะ ลิงหนึ่งฝูง ลิงก็คือจะเป็นคำนาม ส่วนฝูงจะเป็นการบอกลักษณะนะคะ มีอีกไหม
นักท่องเที่ยวคณะนี้
นักท่องเที่ยวคณะนี้ เป็นนามบอกลักษณะหรือบอกหมวดหมู่คะ เป็นอะไรเอ่ย บอกลักษณะหรือบอกหมวดหมู่คะ จำได้ไหม นักท่องเที่ยวคณะนี้เป็นคำนามที่บอกหมวดหมู่หรือบอกลักษณะคะ ใช่แล้วค่ะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ครูก็อยากจะฝากให้นักเรียนกลับไปทบทวนเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องคำนามนะคะ แล้วก็ กลับไปดูเนื้อหาที่ครูได้แขวนไว้ในคลาสรูมนะคะ เผื่อจะออกสอบตอนสอบปลายภาคอีกนะคะ สำหรับวันนี้ครูก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ หัวหน้าบอกฉันค่ะ
สวัสดีค่ะขอบ
สวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน
ค่ะ